นี่ครับ เต็มถังครับ
มาลูกมามา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่ห้วยสำราญนะครับ วันนี้จะมาตกปลากดกันนะครับ ทราบข่าวว่าน้ำลดนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชม ระดับน้ำครับวันนี้มากับนานินะครับนี่ครับวันนี้จะมาลงเรือตกปลากดกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมระดับน้ำกันนะครับ ทุกคนครับ น้ำลงเยอะเลยครับ สวยมากเลยครับทุกคนครับ เหมาะแก่การตกปลากดมากเลยครับ
ไปหมองนี้เลยนู่น
นี่ครับยืนโยกตรงนี้น่าจะได้เลยครับ น้ำลด
อู้เห็นมันนู่นขึ้นอีกเลย
น้ำลดมากเลยครับ นี่ครับ อยู่ที่ห้วยสำราญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เด็ดครับเด็ดครับ
นี่มองนู่น
ผลงานจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ทุกคนครับ สวยมากเลยครับ รอติดตามชมครับคืนนี้ครับ
มาลูกมามา
<laughs> โอ้ย
ยากแท้ๆเลยมันบ้าบ้า อย่ามาว่างัวค่อยนะงัวค่อยหญิงก็ได้ชายก็ดี ไม่เสียชาติเกิดเลย
อาจารย์เปา พามาหมายนะครับ เป็นหมายที่ฝายแตกนะครับ
ไม้แตกคือไม้แตก
น้ำสวยครับน้ำสวย นี่พี่อีทกำลังสำรวจไม้ครับโอ้น้ำสวยมากเลย
ต่อเนื่องเลยเว้ย
สวยมากเลยครับ เนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่
คืนนี้ก็รู้ครับ
สถานการณ์
เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ หมูหรือจ่า
หมูหรือจ่านะครับ
สมมุติแล้วถือขวางเลย
นะครับหมายสวยครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงของก่อนนะครับเตรียมของก่อนนะครับ
ดูตัวนะครับ
ไหนครับ อันนี้จัดแล้วนะครับนู่นครับ ดูไซส์ครับ
ของนะครับ
เป็นเรือทีมงานเรานะครับกำลังมา เครื่องเรือบ่ติดเลยน้ำมันบ่ขึ้น
โอ้ยโมเป็นเมียเนาะพี่
พวกไอ้อีดเด้
ระวังขั้นเดียวได้
เอาขั้นเวทขึ้นก่อน พวกไอ้อีดเลย เนี่ย
โอ้กับปาก
เขาพี่เขาข้างนี่
คือว่าจับขางแล้ว
พี่บ้านขึ้นใส่เย็นนี่
ว่าขาดไฟ
มีกินในเรือนี่แหละ
ปวดเย็นบ่ ไปแม่นปากมุ่นไป ชอบ
ทีมงานเราเองนะครับทุกคน สายเฮฮาพวกนี้ไอ้พวกเฮฮา
สายหวานครับ
ขออนุญาตพักก่อนนะครับ พอดีมีเด็กน้อยมากวน
เนี่ย ได้ข่าวว่าจะไปตะวันแดง
ที่แล้วตอนนั้นต้นจะมีของแข็ง
กำลังจะกินข้าวกันนะครับทุกท่านครับกำลังจะเทปลารอบแรกกันนะครับ
ไงเขาเกิดปปืนว่าเปลี่ยนเทปลาถิ่มแม่น้ำเหรอ
นี่ครับ
ไหมันไหล
จานไงเอ้ยปลาติดตังเขาออก
นี่ครับปลารอบแรกครับ
ไปไหลได้พี่เลย
นั่นพี่อีทเก็บขึ้นหน่อย
ขาว่าไหนตกเสียงตีน
หลังตีนแน่วะ
นี่ครับ ปลารอบแรกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับปลารอบแรกครับ
โอ้คักดีเนาะ
ปลารอบแรกครับ
อันไงก็จังอยู่
นี่ครับ เครื่องเรือก็พังครับได้พายเอาครับ
เอา
ไม่ต้องใช้มันเลย
ใช่ก็จะไปนั่งถ่าย
จะได้จะระวัง
ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับถอดสายออกแล้ว
วางเรือพังมา
กำลังจะกินข้าวครับ นี่ครับ
เกี่ยวน้ำเขาเฮียใส่ลูกพี่
นายเคนะครับ
โอ้ไอ้เปล่า
เพิ่นบ่กินเหล้าแล้วนั่น
มากินเหล้าเสีย
เอานาอาร์ต ยก
นั่น
กรึบก่อนกินข้าวครับ
เสียเทน่าลี่
นะครับ นายเอกกรึบก่อนกินข้าว
เย็น
เย็นเย็น อายไปไล่บวกก็ได้ ทำใจวัดป่าบ่ถือก
พีทกับข้าวเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
มีส้ม มีแจวมีหมก
ส้มอะไรครับ ส้มผลไม้เห็นบ่
ส้มปลา
ส้มปลา
จุ่มผลไม้
ส้มแอปเปิ้ลกล้วย แตงโม
วันนี้ครับกินข้าวกลางห้วยสำราญครับ
สำราญ บ้านตะไทย
อย่ามาอย่ามา
ค่าขนาดเลยปะ
เอกเอานี่เอานี่ไปคุณ ตัวนั่ง
นั่งเลยป่ะครับ
นั่งไหนนั่งไหน
คือบ่บัวเบี้ย
เอาคันเดียวสี่ไปทั้งคุณ
เขาอยู่ไส
เนี่ย ผู้ใดล่ะซื้อเขา
ขอแม่ตัว
ไม่หลุด
จัง
บ่ข่อยถือมาอยู่เขา
โอ้ยหวาไม่อีกหน่อยเนาะ
กำ
กำ
ว่าแล้ว อยู่ถึงรถ
บ่ข่อยถือลงมาแล้ว
ปัญหาคือข้าวไม่เห็นครับตอนนี้ครับ
<laughs> เงียบไปจับยุคหนามีบ่หนาเดียว
เนี่ยมันไม่เรียกขนเขาที่มันมีแต่รถขนเขาเนี่ย
เขาอยู่ไหน
บ่มี
เอาเครื่องกับพี่บัดนี้
ข่าว
ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่
เราแล้วก็แยกกันคือว่าจะฉัน
ข้าวไม่มีครับ อาจารย์เปาทำอะไรยังไงครับ
เขาลงจากรถเลย
นะฮะสู้กันต่อครับ ทุกคนครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ มา ตกปลากดกันต่อนะครับ นี่ใช้มือพันเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อสำลีนะครับ นี่ครับ มาเลยครับ ตัวเล็กครับ แต่ก็พอได้ครับผม สำลีสูตรใหม่นะครับ เหยื่อธรรมนูญ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ จะว่าเป็นสูตรใหม่ก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าเป็นสูตร ดั้งเดิมตั้งแต่สูตรแรกที่ผมทำครับ กลิ่นจะแรงนิดนึงครับเพราะว่า ทำสูตรใหม่ออกมาแล้วกลิ่นเบา ครับ หลายๆคนก็บอกว่า อยากได้ตัวเดิมครับก็เลยทำออกมา เหมือนเดิมครับ มาเลยครับมาเลยครับนี่ครับ มาเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนครับ ปลากดครับปลากดครับ ใช้เป็นตะขอเบ็ด2ดวงนะครับ ตัวเบ็ด2ดวงนะครับ2ตัว ครับ พันเหยื่อตัวบน ค่อยดึงลงมาหาตัวล่างนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ อยู่ครับ โอ้สังกวาด สังกวาดครับน่าจะโดนสังกวาดลุม อยู่ครับ มาแล้วครับ ปลากดครับปลากดป้าปลากด ก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับ กลางค่ำกลางคืน เดี๋ยวว่างๆจะ มาถ่าย ตอนกลางวันให้ชมนะครับ วันนี้เพิ่งทราบข่าวเมื่อตอนเย็นนะครับก็เลยพากันมาลองดูนะครับ สังกวาดกวนครับ มาแล้วครับ นี่ครับปลากดครับ ตัวนี้ทิ้งลงไปเล่นเลยครับ นี่ครับไซส์ปลาครับ ไม่ใหญ่ครับ อยู่ครับ ตัวเล็กนะครับ อยู่เลยครับ มาแล้วครับ อย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาแล้ว เรื่อยๆครับ เตรียมตัวกลับบ้านครับ เดี๋ยวพาไปชมปลานะนี่ครับ น้ำนะครับนี่ เราอยู่บนโขดหินครับ โอ้โหครับ มีพี่เบิ้มด้วยครับ ครับ โอ้มาอีกแล้วครับนันนี้จัดอีกแล้วครับ นี่ครับทุกคนครับโอ้โห ช่วงนาทีทองครับจัดไปครับจัดไปครับ กำลังเก็บของนะครับวันนี้ขึ้นไม่สว่างนะครับ กำลัง
หาเฮาอยู่เดียวลากเอาหมอแบนเฮาหนีเด้
ตี 5ครับ นี่ครับผลงานปลาสำหรับ ค่ำคืนนี้ครับ
น้ำแข็งครับข้างใต้
ไม่มีน้ำแข็งนะครับ ข้างล่างไม่มีน้ำแข็งเลยนะครับนี่ครับ เต็มถังครับ นี่ครับเต็มถังครับ
ไม่ปวดไอ้ล่าง
ดูเลยครับ
พอไปล้างบ้าน
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างที่บ้านครับ กำลังเก็บของครับ เดี๋ยวไปชมกันว่า จะได้กี่กิโลกรัมนะครับ สำหรับผลงานวันนี้ก็ อยู่ในถังนะครับ ทุกท่านนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนนะครับ
เรือเลาะลงไปลงมาครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปลากันนะครับ
เดี๋ยวไปล่าง
ปลายังไม่เห็นครับ
ล่างก็ยังเอามาที่
เน่าด้วย ต้องใส่เน่า
มีตะกร้า ต้องมีตะกร้าล่าง
มาล่าง
ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ
ก็กินทุกไม้นะครับ
ก็มีนี่นะครับ ปลาหนึ่งกองนะครับกับสมาชิก6ท่านนะครับ มีนะ อะไรครับแนะนำชื่อหน่อยนะเปาครับนะเคครับ นะอาร์ตครับนี่นะนิครับ
พี่พัฒพงศ์ fishing ครับ
นี่พี่อีทครับ น้าเอกครับผมนี่ครับกับผลงานปลารวมนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับทีมงาน ธรรมนูญออนทัวร์นะครับสำหรับผลงานตกปลากด ในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ